ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมน้ำปิงนะผมวันนี้ผมจะมารีวิว mod ปืน เนาะ เพราะใน map ที่ผมจะเล่นประจำผมจะใช้ mod ปืน ผมจะไม่ใช้ mod สั้นละผมจะใช้ mod ปืนนะแต่มันค้าไม่ได้ผมมาใส่เฉยๆก็มา มาดูกันเลยมีอะไรบ้าง ของทุกอย่างอยู่ในกล่อง อันแรกคือ wallet เนาะ ทำไมมีสองอันคืออันแรกอ่ะ มันจะชื่อว่า เอ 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 Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่งเนาะ โอเคดิ แต่แต่นี้คือ Barrett เอ็ม สอง เอ Barrett เอ็ม แปด สอง เอ หนึ่ง แต่มันเป็นแบบไม่มี magazine แต่นี่คือ magazine การ จะเติม magazine ของปืนนี้ ให้ใช้ให้นะ เดี๋ยวผมลองก่อน ใช้ปืนนี้ขอให้เบาเสียงเนาะ การ การเออ การเปลี่ยนแม็กก็ ให้กดค้างไปที่แม็กเนาะไม่ใช่ถือแม็กแล้วกดค้างไว้ โอเค ก็แค่นี้แหละ ก็อันที่สอง เอ ดับเบิลยู นี่ไม่ต้องก็ได้ เอ ดับเบิลยู การเปลี่ยนแม็กก็เหมือนกัน ถือที่แม็ก กดค้าง โอเค คือการเติม เอ ดับเบิลยู จะแรงกว่า คือ จะแรงกว่าแบบ จะแรงกว่า จะแรงกว่า เออ อะไรอะ wallet เนาะ มีใช้ได้ในเวอร์ชัน หนึ่ง หนึ่งจุดสิบหกจุดสองร้อยถึง หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่งร้อย กับ หนึ่งจุดสิบหกจุดสองร้อย แต่ถ้าใช้เวอร์ชันไม่ใช่แบบนี้ต้องพิมพ์ในนี้อันนะ โอเค ก็โอเค ต่อไปก็มาปืนต่อไปก็คือ เอ เค อันนี้เนาะ ก็ กดซูมก็คือกดนั่งเนาะ โอเคก็เป็นเหมือนเดิม เบาๆ ต่อไปก็ เอ็ม ซี หนึ่ง อันนี้จะมีสโคปแถมให้เนาะ ไม่สามารถแต่งปืนได้นะ เป็นของในมือถือ เป็นของ พี อี โอเค ก็ต่อไป เป็น ปืน
อ้าวนี่แอบมาเล่นเกมอีกนะ ฮะ
ก็อ่ะปืนต่อไปก็เป็น ปืนพกเนาะ ก็วิธีใช้ก็เหมือนกันอย่างนี้ แบบนี้แล้วก็ยิงอย่างนี้ ความสุดนะในน่ะ
ไม่เอา
โอเค เดี๋ยวผมจะสอนลงนะต่อไปนี้ก็เป็นระเบิด ระเบิดระเบิดใช่มันคือระเบิด
ใช้ง่ายมาก
แล้วก็ผมจะปาเลยแล้วกัน ปั๊บ โอเค ระเบิดก็เป็นอย่างนี้ ต่อไปก็เป็นปืนลูกซองนะ ปืนลูกซองนี่ เฮ้ยเงียบหน่อย ปืนลูกซองก็กดค้างเหมือนเดิม ปืนลูกซองเกมนี้สามารถยิงไกลได้ผมยิงไกล เนี่ยมันยิงไกลได้แรงสุดด้วย ไม่ใช่ดิ เอ ดับเบิลยู แรงสุด ไปคือเก้าสิบ มา เป็นปืนแบบ สาม ดี นะลงแค่มอดเดียว เนี่ยโคตรรัวเลยทุกคน โอ้ ต่อไปอันสุดท้ายเป็น เอ็ม สองสี่เก้า นะ
อะไรนะ
กดค้างเติม ดูทุกคนดูดิการเติม เอ็ม สองสี่เก้า ผมโคตรชอบเลย ผมก็ร้อยนัดเหมือนเดิม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยเพราะ ผมไม่อยู่บ้านผมก็ถ่ายอัดไปแล้วแหละว่าผมอยู่ตรงไหนพรุ่งนี้เช้าผมจะมีคลิปลงอีกนะ เป็นคลิปออกกำลังกายตอนคลิปแบบ ตอนเช้าเนาะ ผมจะถือแบบ ไทยโพสสั้นให้ดูทุกคน มันปืนอะโคตรใหญ่เลยทุกคนดู ดูนะ มันแบบปืนโคตรใหญ่อะผมบอกแค่นั้นเลย
เดี๋ยวจะแจกรางวัลนะ ทุกคนให้เตรียมตัว
ครับ
จะมีรางวัลใหญ่ห้าร้อยบาทสองรางวัล
เรามีสองพันห้าไหม
แล้วก็รางวัล ฮะ
มีสองพันห้าไหม
ไม่มี
เอ๊ะ
ห้าร้อยบาทสองรางวัล แล้วก็นอกนั้นสองร้อยบาทอีกสามรางวัล
ก็นี้เป็นมุมมองแบบ third person เนาะ มานี่ก่อน แป๊บหนึ่งทุกคน เสียง โอเคถ้าบางครั้งไม่ได้เสียงผมก็ขอไปด้วย นี่คือเหล็กนะ นี่ เอ ดับเบิลยู เอ เค แล้วก็ M M สี่หนึ่ง แล้วก็ อื้อหือโคตรเฟี้ยวอันเนี้ย ปืน เออ เออ ปืน ปืนพก เออ ใช่ แล้วนี่ก็เป็นระเบิด อันโคตรใหญ่ แล้วก็ลูกซองโคตรเฟี้ยว
ซองยาว
พีเก้าสิบ แล้วก็อันนี้
ร้อยนัด
ร้อยนัด ก็ จะมาสอนลงกันเลย โอเค ไป ผมจะสอนลงเนาะ สอนลงก็วิธีลง เข้า YouTube มา เข้า YouTube ใช่ป่ะครับ ใช่ เน็ต ผมเปิดเน็ตแป๊บ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วย ก็เข้ามาใช่ไหมครับ กด กดไปตรงนี้ กดเข้าไปตรงนี้
รถบ้าน
กดสอน ก็ให้นี่แหละครับ พิมพ์ไปว่าสอนลงมอดปืนง่ายๆ มี มีลิงก์ สาม ดี ก็พิมพ์เข้ากดเข้าไปนะครับ ก็หา หาคลิป ก็หาคลิปนะ ก็เป็น คลิปนี้ มาคลิป อันนี้เนาะ
เฮ้ยได้ว่ะ โคตรโหดเลยคุณผู้ชม
ก็ เข้ามาตรงนี้เนาะ เขาทิ้งลิงก์ไว้อยู่ น่ะ กดเข้าไปตรงนี้ มันบอกว่าลิงก์ดาวน์โหลด แอด แอดออน ปืน สาม ดี กดเข้าไป ตรงสีฟ้าๆครับ กดเข้าไป รอ จะมาอย่างนี้ ก็ ให้เลื่อนลง ลงไป ลง ลง เลื่อนลง ก็กดอันแรก กดเสร็จก็ ให้หาลงไปข้างล่างเนาะ ก็เป็นอย่างนี้ ลงไป กดตรงสีดำๆคือ
สองสามสี่ห้าห้ารางวัลนะ
ดาวน์โหลด ครับ แล้วกดเข้าไปตรง ตรงสีดำๆ กดเข้าไป กดดาวน์โหลด แล้วก็มันจะขึ้นอย่างนี้ พอเรากดเปิดเข้าไปใช่ไหมครับ กดเปิดเข้าไป จะมาขึ้นอย่างนี้ พวกเรากดไปที่ Minecraft เนาะ แล้วมันก็จะเข้าเกม แล้วก็ มันก็จะเด้งเข้าเนาะ ก็ วิธีการสร้างแมป ผมจะเข้าไปสร้างให้ดู วิธีการสร้าง ผมจะสอนสร้างนะ การสร้างแมปก็ ก็คือ แป๊บผมรอเข้าก่อน ก็วิธีการสร้างแมปนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ กดตรงนี้ New World แล้วกดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นชีวิตรอดก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบมตะ ก็ให้กดมาตรงนี้ มันจะมีตรงนี้อยู่ ตรงนี้เป็นเลขห้าเนาะ ให้พวกเรากดเปิดไปเลย กดเปิดใช่ไหม ค่อยเข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดใส่มัดปืนได้เลย กดใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าพวกเราจะมาใส่แบบ แมปอื่นก็กดเข้าไปตรงนี้ที่ปากกา พวกเรามาดูตรงนี้ว่า แป๊บนึง ก็ ก็กดเข้าไปตรงนี้ ใช่ปะทุกคน แล้วกดมา กดมาด้านล่าง กดเปิดตรงนี้เหมือนเดิม แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วมันก็จะมีแบบ แมป แมปขึ้นมา มันจะเขียนว่าวงเล็บ P E P E X แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ พวกเราให้กดเข้ามา แล้วก็ใส่มอดปืนได้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ